พระเดชพระคุณพระธรรมทัศนาธร อดีตเจ้าวาดวัดชนะสงคราม ได้รจนากวีคนมีประโยชน์ ซึ่งเปรียบเทียบกับไม้ดีสัตว์ดี แล้วเปรียบเทียบกับคนเนี่ยน่าคิดมากนะครับ ความว่า อันไม้ดีมีประโยชน์ถึงสดแห้ง ถึงเปลี่ยนแปลงเป็นขี้เถ้าเขายังใช้ สัตว์ที่ดีมีคุณก็อุ่นใจ ย่อมใช้ได้ชั้นกระดูกเป็นหยูกยา แต่คนชั่วตัวจันไรนี่ใช้ยาก ยิ่งตายซากแสนจันไรยิ่งไร้ค่า ส่วนคนดีมีชำนาญชาญวิชา มีอุตสาห์สร้างงานการที่ดี พร้อมทั้งมีศีลธรรมประจำด้วย ถึงเขาม้วยชีพตายวายเป็นผี ยังทิ้งลายถ่ายรอยร้อยทวี ให้คนดีได้ประโยชน์โชติช่วงเอ่ย